สวัสดีครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องหนุ่มภูจองอินดี้นะครับ กับบรรยากาศตอนสวยๆ
บอกคือยายสอนนะ
มาหว่านข้าว มื้อนี้หว่านข้าว มาปั่นนาให้เพิ่น กำลังปั่นทั้งหลุม อันนี้ข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวเหนียว ก็คอเตี้ย ก็ขอบ่สูง ข้างล่างเป็นข้าวเจ้านะครับ หว่านแล้ว ข้างล่างเป็นข้าวเจ้า ทางนี้เป็นข้าวเหนียว เบิ่งยายละหว่านนะ หว่านข้าวก็เป็นนี่บ่ธรรมดาเด้คือหว่านทีโอ้คือหว่านห่างแท้ผมแนมหาเม็ดบ่เห็นนี่แม่ยาย หว่านหนาๆกว่านี้เนี่ย ผมหว่านจนแนมเห็นเบิดซุเม็ดพุ่นเด้ หว่านทีพุ่นบ่จัก แนมลงดินเห็นเม็ดกากสากเลยอยู่หน้านั่น พอถ้าว่าดึกอีกซ้ำสองมึงอย่าจื้อบัดนี้ว่ากูว่ามันเข้ามากล้าแล้วพ่อใหญ่เอ้ยว่า บรรยากาศมันก็พอดีเลยพี่น้อง มันครึ้ม มันบ่ถึงกับว่า ร้อนแห้งครับพอดีหว่านข้าวมันม่วน หว่านข้าว สองมือแล้วนะครับทำหน้าที่หว่าน ทำหน้าที่ปั่นสองมือแล้ว มื้อนี้ก็อีกมือนึง ละหว่านข้าวไวๆ ข้าวเดียวนึง สิแล้วดอก จักแม่นหว่านถูกทางบ่ถูกทาง เฮ็ดอีหลีหรือเฮ็ดเล่นบ่ พุ่น
ทีนี้
บ่ เอาเบิ่ง
วางเขาพี่แหลก
แน่ปีแรกบ่นี่สัมพ่อวางนี่บ่มีเม็ดข้าว ไปไปโย นี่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 มันไม่มีเม็ดข้าวเด้นี่ โอ้ย จักสิมีมาใส่แนมหาบ่เห็นในแจนี่
ปีบ่บ่เคยวานวานเองก็ปีนี้
เบิ่งรอบนะครับ เบิ่งรอบเบิ่งแลน นะครับ หาตี ปั๊บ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  เอาขึ้นได้บ่ เรียบร้อย เดี๋ยวส่วนบนนะครับกำลังหว่าน สองสามงาน ก็ให้เราหว่านได้ก่อนจังสิได้ตีต่อ
เขาก็จะไปอยู่วงไหน ไอ้ไงลอยเลย เขาก็จะไปอยู่วงไหนวะเฮ้ย
ว้ายได้บักม่วงบัดนี้ <laughs> ได้บักม่วงบัดนี้ ได้บักม่วงยามกลกันอยู่บัดนี้เอ้า
ก็ล่างเลย ไป เขาจะไปอยู่วงไหน
หว่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หว่านเป็นที่เรียบร้อย เหลือหยังติ เหลือ ตีดินบาดนี้ อ่าเอา ก็ ก็อ่านกำลังนำ ลุกลำ มันได้เพื่อเพิ่มนี่ ว้ายแบบง่ายๆพี่น้อง
แล้ว อืม พ่อ เออ เบอร์คัน
ถอย ถอยออกมา บรรยากาศ ตอนบ่ายๆพี่น้อง ลมแห้งนะครับเป็นตาฝนตก แต่ว่าจักสิตกหรือบ่นั่นก็ว่ากันอีกทีนึง อันนะ น้ำแนมมึงแล้วฝน สองมื้อเลยครับซ่อมซ่อมซ่อมทางฝน เอาบ่ตกดอก บ่ตก ว่ามันฝนสิตกก็บ่ตก แต่ว่าลม มองลมพัดน้อยนายน้อยนายปลายไผ่อยู่ โอ้โห สิตกบ่จักแล้วมันนี่เนาะ เบิ่งเหตุการณ์ซะก่อนนะครับ ว่ามันสิตกบ่ หนองสาธารณะ หนองสาธารณะพี่น้องพุ่นน่ะ ลมเย็นดี เป็นตานอนผูกเปนอนข้างคูสาเย็นๆได้ได้ฟิวนะครับตอนแลงๆหนองสาเป็นหนองสาโบราณนะครับ หนองสาเก่านะ นกกาน้ำ ทำหน้าที่ เล่นน้ำเล่นหนองไป ผู้คนก็ มักล่ะครับมันซุ่มเย็นดี นกหนูผู้ปีกก็มักสิมาอาศัยไผเพิง หมองได้ซุ่มหมองได้เย็น มื้อนี้ดันอยู่ข้างหนองสาใหญ่นี่ครับ พี่น้อง ไถบริเวณหนองสาใหญ่ เอาหนองสาใหญ่เป็นหลัก หลังจากมื้อเช้าไป ปั่น ปั่นเขา ตีดินนะครับวานเขา ตอนบ่ายก็เลยถอดฝาน ถอดฝานมาใส่ ไถให้เพิ่นซะก่อน ไถให้เพิ่นซะก่อนเพราะเพิ่นบ่ทันได้ไถ ก็รับจอบตอนล่ะนะครับพี่น้องแล้วก็มื้ออื่นนั่นจังค่อยสิได้เดินทางไปทาง โนนคูนนะครับไปหน้าที่ ตอหลายๆนั่นล่ะนะครับ หน้าเสียเหย้าเสียปาง อยู่หั่นแล้วก็จังค่อยสิได้ ไปไถไอ้ตัวที่เฮ็ดยากๆอยู่พูนนะครับอยู่ สนทั้ง ขอเนาะขอใหญ่นะครับทั้งขอใหญ่ อีกหม่องหนึงนะครับ ก็ถือว่า ช่วงนี้ทั้งเก็บหม่องที่ไถไว้นำ แล้วก็ไป สานต่อหม่องที่เฮาเพิ่นติดต่อใหม่นำนะครับก็ถือว่าช่วงนี้ถ้าบ่เร่ง ถ้าบ่เร่งไถช่วงนี้ก็สิลำบากนะครับสิลำบาก เพราะหลังจากนี้ไปก็คาดว่าน่าจะเบิดหน้าของการเฮ็ดนา คันเบิดหน้าให้หน้าหน้าแล้วก็บ่มีหม่องสิไปเด้อบัดนี้พี่น้อง อยู่เด้ <laughs> รถไถมันเป็นจังซั่นนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องเก็บนะครับมีหน่อยมีหลายก็เก็บไปหม่องเล็กๆน้อยๆ พอได้นะครับ พอได้ เติมๆกันไป พอได้เติมๆกันไป ช่วงนี้ก็ยาวงานหน้าใครเนี่ยแต่งานใหญ่ครับพี่น้อง งานใหญ่ก็ไข่ไปนะไถได้ไว ถ้างานใหญ่มันก็ไถได้ไว ก็ถือว่า ให้ใหญ่นะครับให้ใหญ่เติบ สมควร ก็สิบ่ไถยากปานใดนะกลับรถกลับเรือบ่ต้องไปกลับลงไปลงมา มันสิได้ผลหล่นนะ ทีเดียวปั๊บโลด ไถเรียบร้อยพี่น้อง ไถแล้ว ไถแล้ววานมันกด พ่อใหญ่ละวาน วานตามเลย นวลอุบฮบ นี่ พ่อใหญ่เรากะว่าเราสิบ่ ตีดินนะครับคือไถแล้ววาน พอวานแล้วเราจะเอารถอีแต๊กมาแลนกบน้ำกรดนะครับ มาแลนกบอีกรอบนึง วานแล้ว วานแล้วเป็นที่เรียบร้อย ใส่ฝุ่นไว้พร้อม เขาหยังตา เขาเจ้าเขาสิบห้าบ่ เจ้าใหญ่ เขาเจ้ามะลิ เจ้ามะลิ นี่เบิ่งวานเลยป่ะ
หนาว นี่หนาวแน่
อืม
น้ำบ่เสมอ
ครับ หวานเลยป่ะคน
มาเลย
ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ
ทุกปีก็ว่านี่สิเลยอ่ะ
บ่ อืม
เอาแต่แจกผมตัว ญาติเขาเอาแต่แจกไข่ให้
ครับ เว้าเว้าน้ำแม่นเพราะว่าวานตั้งแต่ก่อนไถยังไข่
มันบอกว่ารถมาก็ยังว่า
<laughs> เพิ่นน่ะว่าวานแล้ว
โอ้ยมันมาโทรบอกอีกหน่อยจักสิได้มาบ่ได้มาน่ะนะ
ผมว่าเป็นวานแล้วแล้วผมว่าหำไปฮอดเห็นว่าผมย่างรอเบิ่งอันผมย่างรอเบิ่งเม็ดข้าวอยู่นั่น
บัดรถสิมาแล้วจะคอยว่ารถมามันสู่ว่าท่านเหรอ เดี๋ยวหน่อยก็อยู่พอดีบัดนี้
เอ้า คันแม่นวานไว้แต่พุ่นแล้วของถ่าแต่รถอีแตกมาแล่นลากเอาเนาะ
แล้วแล้ว อืม
ง่ายๆเลย
เลยบ่ได้หว่านผมได้เดี๋ยวนี้เคยได้หว่านเลย
<laughs>
บ่ได้ยาก
เอา ปีหน้าแก้ไหม
ไม่ได้เจอหรอก
<laughs> ปีหน้าละบ้านโลด มันจะง่าย เอาแต่รถไถมาแล่นกบเท่านั้น คันบ่กบก็แล้วเลยขึ้นงามคือเก่า
แม่น
เพราะว่ามัน
ปั๊บเลยก็ตายเลย
ครับ มันมันซุ่มเลิกตัวล่ะ นี่ครับ พ่อใหญ่ละวานแหละนะครับวานลงแล้วก็จะเอารถมากบอีกทีนึง กบอีกครั้ง โอ้ลมวีวีแต่บ่มีฝนพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอา มีลมแต่บ่มีฝน ครึ้มมาอยู่เด้ ครึ้มมาเหมือนมาอยู่แต่ว่าฝนนี่บ่มี บ่มีฝน สรุปว่าฝนบ่ตกหั่นล่ะพี่น้อง เป็นไดบุนี่ เป็นทรงขี้คร้านตก ฝนก็ได้ ฝนไม่ค่อยตก แล้วนี่ก็จะได้อวยนะครับ เหลืออยู่งานหนึ่งพี่น้อง มื้อนี้ทั้งงานไถและงานปั่น เหลืออยู่หนึ่งงาน เหลือหนึ่งงานนี่ก็สิประมาณว่า ประมาณว่า น่าจะ น่าจะแล้ว จังสิได้ย้ายนะครับ จังสิได้ย้าย ย้ายรถไปพุ่นละไปทาง อำเภอเบญจลักษ์โนนคูน นะครับไปส่วนนั้น ก็สิพอดีค่ำพอดีนั่นแหละครับ คาดว่าน่าจะค่ำพอดี น่าจะค่ำพอดี เหลืออีกงานหนึ่งครับพี่น้อง งานใหญ่ๆงานสุดท้าย เหลืองานสุดท้าย ที่จะต้อง ไถ ต้องไถต้องเตรียม ดินนี่น้ำฝนยังซุ่มลงบ่ทันเลิกเด้พี่น้อง นี่ถือว่าน้ำฝนยังอยู่ ผิวดินอยู่บ่ทันซึมลงไปฮอดเลิก บ่ทันซึมลงไปฮอดเลิกเท่าที่ควร ก็จะปิดงานนี้นะครับเป็นงานสุดท้ายนะครับงานนี้ เป็นงานสุดท้ายของมื้อนี้นะครับ สำหรับการไถ มื้อต่อไปก็จะเป็นการ ตีดินนะครับ ตีดิน มือไถนี่สิเป็นไฮ่นี่ เป็นไฮ่สุดท้าย ว้าย ว่ามันฝนสิตกพี่น้องเอ้ยบ่ตกใจ ว่าสิตกก็บ่ตก
มองมันแจนขึ้นกันแทน เกาะ ปลายมันเกาะ มันมั่นใจแฮงแล้วมันบ่ลง มันสิแบบ
มันก็ออกทางนี้มันก็ไปข้านทางนั้น
สูงแฮงว่ามันสิมันบ่ย้านเลย ไปได้ตื่น
พี่น้อง
ผู้หญิงเขาอะ
เสร็จไปแล้วนะครับเรียบร้อยไปหกไร่นะครับ เป็นเนื้อที่หกไร่นะครับโดยประมาณ
บัดมันบ่ออกแล้วว่า
จากครับคุณลงมา นั่งสูบยาทวนทวน วานเขาบ่แล้ว ผู้วานวานเขาบ่แล้วนั่งสูบยาทวน เออสบายคนว่า
พ่อใหญ่ไรไหมพี่หนามจะมาเป็นท้อง
คน
เต่า พูน
หาแนวมาแก้ที่ละคำหรอก
หาแนวมาแก่ <laughs> หาแนวมาแก่ที่ละคำแล้วคุณนะ คำนะหาแนวมาแก่เอาอย่างนอกมาแก่เนาะมันเนาะ
ขาอยู่ไปตัวเดียว
เอา นะครับเหลือ จากนี่ก็สิแม่น เอารถอีแต๊กมาลากกบเม็ดเขานะครับเสียดายอยู่ดอกถ้าละวานเขาแล้วมันก็จะแล้วไปนำกันนะครับพี่น้อง ประมาณนี้แหละครับบรรยากาศบ้านเฮาตอนแลงๆ ตอนเย็นๆฟ้ากับฝนนี่ทำท่าครึ้มแต่บ่ตกพี่น้อง
เวลาพ่อใหญ่ไปย่ามโจ๊กไปอยู่ไหน
ครึ้ม
อันนี้เป็นมันนี่ก็บอกไม่ใช่งานใจก็ให้มันความหาที่มันหน่อยๆเลย
ครึ้มบ่ตก
มันนี่ก็เป็นหา
ครึ้มแต่บ่ตก
ได้เลยผมอยู่
ก็ถือว่า ปิดจ็อบนะครับเหลือจากนี้ก็สิไปเปลี่ยนฝาน ใส่ลอตเตอรี่นะครับใส่ลอตเตอรี่เพื่อไปตีทั้งงานที่รับมาไว้สิแค่นึงนะครับ ที่เรียบร้อยครับพี่น้อง ใส่โรตารี่ เสร็จสับนะครับเอาฝานลงไว้ ก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับพี่น้อง เตรียมออกเดินทาง ระยะไกลต่อ วาดเมื่อตัวนี้ กลับเข้าบ้านไปที่เรียบร้อยครับพี่น้องก็สิเตรียมเดินทาง เอารถไปไว้นะครับ เอารถไปไว้ไหนไหน โอ้ลูกบอลลูกบอลลูกบอล ลูกบอลแล่นเขาล้อรถโอ้ย เอา โอ้ย โอ้ยโอ้ย เรียบร้อยนะครับพี่น้องเอา ก็ คลิปนี้ก็จะขออนุญาตบาดข้ามพี่น้องปิดคลิปไปซ้ำนี่นะครับเพราะว่า นี่สิได้ไปส่งรถไว้ อยู่ทั้ง นุ่นขอนะครับ พอกัน อี พี หน้านะครับพี่น้องผม อี พี นี้ก็ขออนุญาตบาดข้ามปิดคลิปไปซ้ำนี่นะครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชม มักกดไลค์ถึงใจกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับพอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณหลายครับผม ฝากช่องมานำหนุ่มภูจองอินดี้นะครับพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย